คำว่า
นักแสดง
อิสระอิสระ
อิสระได้ยัง
อิสระ
ได้ยัง
หรือว่า
ค่ะได้แล้วค่ะ
สัญญาอันนี้คือหมดแล้วเลยไหมคะ
นานค่ะเออ
ค่ะก็จะหมดสิ้นปีนี้ค่ะ
ค่ะ
อย่างการตกลงตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยคือเรามองไปทางไหนยังไงถึงอยากจะเป็นนักแสดงอิสระ
จริงๆก็มีการพูดคุยกันกับทางช่องมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะแล้วก็ ก็สุดท้ายก็ทั้งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เลยแบบเหมือนตกลงคุยกันแล้วก็ happy ค่ะทุกคนก็แบบว่าก็เป็นอิสระค่ะ
หลายคนค่อนข้างตกใจเพราะเหมือนมินก็เป็นเหมือนแถวแถวหน้าของช่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นตัวท็อปอ่ะ
เออ
แล้ว
ทำไมถึงตัดสินใจ
มันตัดสินใจ
มันตัดสินใจยากไหมมิน
ที่จะไม่ต่อ
เออ
ยากเพราะว่าอย่างคือตัวมินเองก็ไม่เคยคิดเพราะว่า คือช่อง7ก็เหมือนครอบครัว บ้านก็คือบ้านอะเนาะแล้วก็วันหนึ่งถ้าเราจะเติบโตไปในทิศทางไหนยังไงเราก็รักกันนะคะใช่ก็ไม่ว่ายังไงก็มินก็ยังรับใช้ช่อง7ได้เสมอ
อันนี้คือเรายอมทิ้งบัลลังก์นางเอก
โอ๊ยบัลลังก์อะไร บัลลังก์อะไรไม่มีบัลลังก์อะไรทั้งนั้นละค่ะใช่เราก็คนธรรมดาเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ ก็อยู่ในวงการ
มันถึงจุดที่เราอิ่มตัวหรืออยากไปลองอะไรใหม่ๆหรืออะไร
ไม่หรอกมันไม่มีอะไรอิ่มตัวทั้งนั้นแหละเพราะว่า โลกมันก็ดำเนินไปอะเนาะแล้วก็อย่างที่เรารู้ว่าโลกมันก็เปลี่ยนแล้วก็ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนในโลกปัจจุบันก็ออนไลน์ก็มีผลใช่ไหมก็อย่างที่เราเห็นกันว่าทุกวันนี้ข่าวก็ยังทำในมือถือหรือว่า ซีรีส์หรือทีวีต่างๆอะไรเงี้ยก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนาะแล้วก็เราก็ผู้ใหญ่ก็มีการแนะนำกันมาอะไรเงี้ยค่ะว่ามันก็เหมือนถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็สามารถที่จะรับใช้ช่อง7ได้เหมือนเดิมแล้วก็ทำงานออนไลน์ด้านต่างๆได้มากขึ้นในแพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วทิศทางตัวเอง
ลักษณะงานจะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมคะหมายถึงว่าแต่ก่อนเราเล่นแต่ละครแล้วจะเป็นในอย่างอื่น
ค่ะก็จะได้เห็นมินในมุมที่หลากหลายมากขึ้นแน่นอนค่ะ
คนจีบเยอะไหมคะพอรู้ว่าเป็นโสดเอ้ยเป็นโสดวะ
ใคร
โอ้
เป็นอิสระ
ก็ตาม
ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็มีผู้จัดหลายหลายหลายท่านนะคะแล้วก็มีจากหลากหลายช่องติดต่อมาค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการคัดสรรบทเนาะ พี่เอสผู้จัดการมินก็กำลัง ดูอยู่ว่าเป็นยังไงอะไรเหมาะสม
แล้ว โอกาสเราที่จะเราลงหลักปักฐานอะไรเงี้ย
ไปเซ็นกับช่องอะไรอย่างเงี้ย
จะเซ็นอีกไหมหรือ
มีไหม
เปลี่ยนย้ายค่ายมีไหมคะ
จะยังคงความเป็นอิสระ
ตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะตอนนี้คือใจเราก็คุยกับช่องแค่ว่าเราไม่ได้เซ็นต่อแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีที่ไปที่ไหนอะไรชัดเจนเราก็บอกว่าเราก็คือแค่ไม่ได้เซ็นเราก็เป็นอิสระค่ะ
เห็นบอกว่าเราจะไปทางช่องสามเล่นละครคู่กับพี่บอย
ไม่มีค่ะใช่ยังไม่มี
เคยได้ยินข่าวนี้มาบ้างไหมคะเหมือนแบบโดนจับคู่กันไป
พี่บอยอะเหรอก็มีคนจิ้นมาตั้งแต่สมัยเข้าวงการพี่บอยอะคนก็อยากให้เล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเป็นอิสระก็มีโอกาสที่คนจะจิ้นได้ใช
ตอนนี้มีความเป็นไปได้ไหมคะเหมือนแฟนๆเขาก็รอดูงานคู่ของเราเลย
่ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่มินตัวมินนะมินยังไม่ทราบข่าวเรื่องนี้ยังไม่รู้พี่บอยเป็นยังไงเหมือนกัน <laughs> แต่ก็คุยกันก็เจอกันตามร้านทำผมเนี่ยมึงเจอกันไม่นานเนี่ย เจอกันพี่บอยก็แบบตลกน่ารักเหมือนเดิม
แต่ผู้ใหญ่ทางโน้นก็ไม่ได้มีติดต่อหรือว่าเอ๊ะมีส่งบทมาให้ดูอะไรนู่นนี่นั่นไม่มี
ก็มีส่งบทมาค่ะมีส่งบทมาแต่ว่ายังไม่ได้ยินชื่อพี่บอยนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีการจับพระเอกคนไหนมาให้เราลองดูก่อนไหมคะว่าจะเล่นคู่กับคนนี้
อันนี้มินยังไม่ทราบเรื่องของตัวพระเอกนะคะแต่ว่าเรารู้เรื่องของรายละเอียดบทมากกว่าใช่เพราะตอนนี้หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการคัดสรรบทมากกว่าเพราะว่าเราก็อยากเติบโตแล้วก็เล่นอะไรที่มันแตกต่างมากขึ้นแล้วก็อยากให้ แฟนๆที่ติดตามให้กำลังใจมินนะคะก็ได้เห็นมินใน พัฒนาการที่มากขึ้นในด้านของการแสดงค่ะ
อย่างบทที่ช่อง3ส่งมามันเราดูน่าสนใจยังไงไหม
เออ
อุ้ยน่าสนใจทุกเรื่องเลย <laughs> ตอนนี้บทเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
แต่หลาก
เป็นไป
ใช่
หลายช่องทาง
ได้ที่จะเล่นกับช่องสาม
แสดงว่า
เป็นไปได้กับทุกช่องเลยค่ะ
เออ
ใช่เพราะตอนนี้คือคำว่าอิสระก็คือรับใช้ได้ทุกคน
แสดงว่าบทที่จะเลือกจะเปิดตัวกับ บ้านอื่นมันต้องแรงต้อง เผ็ดต้องปังแค่
ต้องปัง
เออ
ไหน
มินว่าไม่ได้วัดที่ความเผ็ดนะเพราะว่าอย่างเราก็เพิ่งเล่นเผ็ดๆมาใช่มินว่ามันเป็นเรื่องของ บทบาทที่เหมาะสมมากกว่าค่ะ
ใจเราล่ะ
ใจเราที่อยากแบบเหมือนอย่างถ้าเราเพิ่งเล่นเผ็ดๆมาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แบบอยากเล่นเหมือนเดิมในปีเพราะเวลาเราถ่ายละครเราถ่ายปีละเรื่องอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราเล่นติดกันเท่ากับเราเล่นแบบนั้นนะ2 ปี สำหรับอาชีพนักแสดงเองก็อาจจะเหมือนอยากสลับไปมามากกว่าค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะอย่างตอนที่ออกจากอย่างพี่ยุ้ยล่าสุดเขาก็โดนกระแสเรื่องแบบ
อกตัญญู
อกตัญญูอะไรอย่าง
ค่ะ
กลัวไหมคะ
เงี้ย อย่างเรากลัวโดนแบบเขาบ้างไหมคะ
มินว่าการแสดงข้อคิดเห็นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดอะเนาะใช่แล้วเราก็เข้าใจคือจริงๆตัวมินเองอะก็อยากจะออกมาพูดกับแฟนๆที่ติดตามมินมาตลอดแล้วก็อยากจะพูดด้วยความจริงใจแล้วก็เปิดเผยแบบไม่มีกั๊กเลยว่าเราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คือในอดีตเราเคยเป็นมายังไงเราไม่เคยลืมแล้วเราก็ขอบคุณไม่มีช่อง7ก็ไม่มีมินในวันนี้ถามมินว่าวันนี้ ใจหายไหมใจหายมากคือวันนั้นที่ไปคุยกับผู้ใหญ่อ่ะก็คือกอดก็แบบน้ำตาคลออ่ะก็มันเหมือนกับบ้านก็คือบ้านอ่ะไม่ว่าเราจะไปไหนเราก็ยังคงรักครอบครัวนี้เสมอแล้วก็ คือมินรู้สึกว่า เราก็เติบโตแล้วก็พัฒนาค่ะแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันใช่
มีกระแสด้านลบมาถึงเราหรือยัง
ยังมีกระแส
ไม่มีใช่เราก็แต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งมีก็ไม่เป็นไรคือเราก็อยากโอบกอดแฟนคลับเราคือเราก็ยังรู้สึกว่า เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วก็เคารพในทุกๆสิทธิ์ที่แบบออกเสียงอ่ะ
ก่อนหน้าที่เราจะหมดสัญญาเหมือนมีข่าวลือว่าเราไปเล่นละครกับโอ้วสินทร์มันเป็นเหตุ
ค่ะ
หลักไหมคะที่ทำให้เราบอกว่าไม่ต่อสัญญาเพราะเราไม่ได้เล่นละครกับ
ใช่เรื่องนี้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆก็อยากอธิบายอยู่แล้วเพราะว่า ละครเรื่องนี้มันติดต่อกันมาตั้งแต่ต้นปีก็คือปีใหม่แล้วก็ แน่นอนว่าเราเจอโควิดแล้วก็มันก็หยุดถ่ายทำไปครึ่งปีแล้วก็แบบเหมือนกับคุยอะไรกันเสร็จหมดแล้วลงตัวหมดแล้วแล้วก็จะเปิดแล้วก็อาจจะมีการติดเรื่องของงานต่างๆโควิดอะไรก็ตามนะคะแล้วก็พอทันใดที่เปิดกล้องมันก็เป็นการเหมือนเพิ่งจะคุยกันอะว่าตกลงใจยังไงผู้ใหญ่ก็เรียกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับช่องเราก็มีการปรึกษากันในเรื่องของมุมมองต่างๆแล้วก็รูปแบบงานที่เราอยากจะทำ
ค่ะ
ในอนาคตที่ต่อๆมานะคะ
กลายเป็นคนเข้าใจผิดเข้าใจเราผิดเออ
ตีความไปผิด
เข้าใจผิดว่าอะไรคะ
ตีความผิดด้วยความที่อ่ะเป็นโกวสินทร์อ่ะ
ว่า
เป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออไม่ต่อสัญญาเลย
ไม่เลยโก้วสินเป็นน้องที่น่ารักมากแล้วก็แบบนี่ยังคุยกันแบบโก้วสินเป็นน้องที่น่ารักมากก็คือวันนี้ก็ยังรักโก้เหมือนเดิมค่ะโก้ก็ยังเล่นติดตลกว่าพี่มินกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็แต่เราก็รู้สึกว่า คือบทบาทหรือการสวมหมวกของงานอ่ะมันก็คือต้องดำเนินไปตามบทบาทชีวิตต่างๆแต่ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวเรายังเหมือนเดิมเรายังจริงใจแล้วก็แบบ เคารพการตัดสินใจทุกคนแล้วก็รักทุกคนเหมือนเดิมค่ะก็
แสดงว่าเคลียร์เราก็ไม่ได้มีเรื่องปัญหาเรื่องที่จะต้อง
คือมันเป็น timing ของจังหวะที่มันไม่ได้
รับพระเอกอะเนาะ
ใช่แล้วก็แบบคือมันคือจริงๆอ่ะมินยังอยากที่จะโชว์สปิริตในการที่จะเล่นต่อด้วยซ้ำใช่แล้วเราก็ยังยืนยันกับผู้ใหญ่ว่ามินยินดีที่จะเล่นต่อเต็มที่แล้วมินก็ยังทำหน้าที่นักแสดงเต็มที่เหมือนเดิมเพราะว่าเวลาเราทำงานเราก็คือเต็มร้อย ตลอด
ก็คือเราไม่ได้ถอนตัวเอง
เราผู้ใหญ่มีการ message มาหาผู้จัดการมินค่ะว่าขอให้มินถอนตัว
อ๋อ
ใช่ ค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ผู้ใหญ่เขาคำนวณมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เคารพการตัดสินใจแล้วเราก็ได้เลยเพราะยังไงเราก็ผู้ใหญ่สั่งซ้ายไปซ้ายสั่งขวาไปขวาตลอดอยู่แล้วค่ะมิน
ณวันนั้นที่พอจดหมายมันออกมาแล้วว่าเราเนื้อหอมมากขึ้นมาเพราะว่าทุกคนมาเป็นนักแสดงอิสระทุกคนจะรีบต้องจองตัว
ต้องรุม
คิวเราแน่นมากเปิดสมุดคิวยัง
ก็ ตอนนี้อย่างที่บอกอะค่ะก็คือ คัดสรรอยู่ <laughs>
<laughs>
ก็คือตอนนี้เข้ามาเยอะจริงๆค่ะเป็นหลายสิบเรื่องเลย
มันยากไหมกับการที่พอเป็นนักแสดงมันต้องเปิดตัวแล้วปัง
สำหรับมินมินไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยค่ะสำหรับมินมินอยากที่จะใช้ชีวิตแล้วมีความสุขในกองถ่ายไปทุกๆวันเพราะว่าการเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงอ่ะเวลามันเร็วมากคือแบบแป๊บๆ10 ปีแป๊บๆ20 ปีแป๊บๆ30 ปีแล้วถ้าเราตั้งไว้ที่ตัวเงินหรือความโด่งดังอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้มีความสุขแต่ถ้าเราใช้ชีวิตบนเขาเรียกว่าอะไรในการทำงานทุกๆวันแล้วเน้นที่ความสัมพันธ์กับผู้คนที่เราเจอแล้วเรามีความสุขในการ ท้าทายตัวเองในสิ่งใหม่ๆที่เราทำอ่ะมินว่าอันนั้นอ่ะคือกำไรชีวิตจริงๆ
ไม่นึกว่าจะไปแต่งงาน
บ้าแหน่
เออ
ไปทำธุรกิจนึกว่าไปทำธุรกิจแล้วไปแต่ง
วกอีกแล้ว ว้า
ออกมาเป็นอิสระจะไปแต่งงานหรือเปล่า
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่
เออ
งค่ะ
อีกเรื่องนึงก็คือยังไง
ไม่ใช่ แซวแรงนะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณช่อง7เนาะที่ให้โอกาสมินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า10ปีแล้วที่ให้มินได้ลองอะไรหลายๆอย่างมากมายค่ะแล้วก็รวมถึงบทบาทที่ได้เห็นพัฒนาการของมินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนาะก็ขอบคุณช่อง7นะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การสนับสนุนมินมาตลอดก็มินยังยินดีที่จะทำงานกับช่อง7เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่าเข้าใจทุกคนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ค่ะก็หวังว่าก็จะสนับสนุนมินเหมือนเดิมในอนาคตเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ